สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะสวัสดีจ้าวันนี้ก็ มาดูหญ้านะคะแปลงหญ้าให้สามสาวนะคะนี่ค่ะมาดูนะคะ นี่นะคะคุณยายบอกว่าหนึ่งล็อกสองพันห้าร้อยคะแนนนะคะหนึ่งล็อกนะคะ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะนี่ค่ะอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็มีทั้งหมดสี่ล็อกเลยนะคะนี่ค่ะ นี่แล้วเรา เดินดูนะคะพ่อควานกำลังเดินสำรวจดูนะคะ นี่ หญ้าก็สวยอยู่นะคะสวยสวยมากเลยนะคะกำลังกินเลยนะคะต้นกำลังกินพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ หนึ่งล็อกสองพันห้าร้อยคะแนนนะคะ ก็สวยสวยเลยนะคะถือว่าสวยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งแล้วก็มาถึงตรงนี้ สวยๆเลยนะคะ โอ้ยนะคะ นี่ค่ะก็ล็อกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะถ้าเป็นรถเราก็ สองรถเต็มหรือเปล่าเนาะนะคะสองคันรถนะคะสองเที่ยวนะคะตัดสองรอบเต็มหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ตรงนี้ก็จะบางๆหน่อยนะคะ ได้บ่สองรถเฮ้า สองคันรถ สองคันรถเต็มไหม หนึ่งล็อก
ในบ้านทับคุณห้า ดูซี
ไหนคึงแค่บนนี้ได้
บอสเอาล็อกทั้งคน
เอาล็อกไหนเอาล็อกโน้นบ่
ล็อกติดต่อไป
ข้างแอร์ก็แอร์ของไงจะต้องบ้าเลย เนี่ย
มันในบุตรปัจ รถแหน่งจูนปุ่นเลย
วันนี้ก็ถอยที่ในเบิ้ล
ต้องจุ่มข้างแอร์แอร์ก็บ้าเลยก็ไปเขาเนี่ยยอดนบีเขาเนี่ยจะจำพังได้ไงเขา เขาพูดเนี่ย เขาเนี่ยสองพังเนี่ยเอเอบ้าจะเลย
นี่นะคะ
ไปมั้งอ่ะพี่เองก็ไปลักเนี่ยยอดมั้งเอา
ในบ้านล็อกในทับห้าใช่
เนี่ย
ต่อย
มาหาสองพังห้า
เออ
ไปจะนายอนพังหาเหมือน
กำลังมีการ มีการต่อราคา
ว่าเลยโบโบโบซื้อก็
มีมีการต่อราคาพ่อควานต่อราคา
เอ้ยไปฉันแต่มือใส่กันซอสเท่านั้นเนาะใส่ที่เลย ไอ้มาเนี่ยสอบไปเฮ้ยแต่มาไปจะได้เนี่ยแบบว่า
เออวิ่งแล้ว
ฉันตั้งปีใหม่ใส่เคย
มีการต่อราคานะคะ
อืม
ใส่เคยเนี่ย
เดี๋ยวเอาข้างไอ้บ่มาก็มาเออ
ไอ้กระด้าล็อกในบ้าน
กูบอกก็มาจะมาโก้จ้าผม
ไอ้จีกับบ้านก็ล็อกจี
ตัวมันเพราะ
จีกับบ้านก็ล็อก
<laughs> นี่นะคะ เดินดู
ล็อก
ข้างก็บ้างข้างก็บ้างล็อกกี้ก็ไอ้ล็อกกี้กินเบื่อเลย
แต่ว่าล็อกนี้นะคะล็อกนี้ ล็อกนี้
อ่านฟังเนี่ย
เขา
เอออังยินกินเบื่อ
ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกนี้สวยมากเลยนะคะ ล็อกนี้อย่างแน่นเลยนะคะนี้ แต่ว่ามาไม่ทันนะคะล็อกนี้เขาตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไอ้กูจ้อง น้องชูกลอยเก่าเก้
ให้กับวันนี้ปลายมองตัดไว้ทำแน่
เออบอกไว้ว่าพอกระบุโคจ่า
เสียเสียที่บางเสียต้องคิดกดไอ้ต้อง
ค่ะนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ
มาชุดบอลเนี่ยตั้งแต่แรกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเรา
โอ้ไปปองแล้ว
ไปไปป้อนน้องเรา
ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ฟังเลย
โอ้กี้ก็มัวอยู่แล้วเหมือนก็จะไปปองก็มัวไงเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสามสาวของเราด้วยนะคะ
เอ๊ะบางแรงอยู่แน่เนี่ยน้องแรงอยู่
วางเงินก็ไงเครื่องกัดเออนั่งในห้าง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ห้องว่าแจ๊กคือแอกันนู่นเรื่องเนาะ